สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับ channel ของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปเร็วๆนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นวันที่ Genshin Impact patch ใหม่ก็คือ patch 3.4 เพิ่งเปิดตัวออกมานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการอัปเดต patch ใหม่ เพื่อเล่นในตัวโปรแกรม playcover บนเครื่อง Mac ที่เป็นชิป M1 หรือ M2 นะครับ ขั้นแรกก็คือให้เราเปิดตัวแอป playcover ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นเราก็กดลบทุกอย่างนะครับของไฟล์เกมตัวเดิมทิ้งไป จากนั้นเราก็ไปโหลดตัวไฟล์เกมที่ถูกถอดรหัสเรียบร้อยแล้วมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นตัวไฟล์เวอร์ชัน3.4 แล้วนะครับ โดยไปที่เว็บเดิมนะครับ ก็คือเว็บ decrypt.de นั่นเองนะครับ แล้วก็search ไปได้เลยว่า Genshin Impact นะครับ แล้วก็หาตัวไฟล์เกมที่เป็นเวอร์ชัน3.4 นะครับ ซึ่งได้รับการถอดรหัสเรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยปัญหาที่ผมเจอก็คือว่าลิงก์ที่เขาปล่อยไว้ให้เราดาวน์โหลดเนี่ยนะครับ อย่างที่เห็นบนหน้าจอนะครับ พอเข้าไปปุ๊บ มันจะมีปัญหาก็คือเขาฝากไฟล์ไว้ในเว็บไซต์อย่างเช่น Google Drive Dropbox แล้วก็ OneDrive อย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันเอาไว้ใช้ส่วนตัวเท่านั้น แต่พอเขามาอัปโหลดไฟล์อย่างเงี้ย แล้วคนเข้าไปดาวน์โหลดพร้อมๆกันเยอะมาก มันถูกแบนนะครับ มันถูกพูดง่ายๆก็คือถูกแบนหรือถูกบล็อกนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องรออีกหลายวันนะครับ กว่าไฟล์นี้จะดาวน์โหลดได้ เพราะฉะนั้นก็จะมีอีกวิธีทางหนึ่งคือโหลดผ่าน BitTorrent นะครับ ซึ่งอันนี้เพื่อนๆลองไปหาข้อมูลเองนะว่าดาวน์โหลดยังไง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ที่ไปดาวน์โหลดไฟล์ Torrent ไว้ให้นะครับ เมื่อเช้าผมลองโหลดแล้ว แล้วก็เล่นได้นะครับ ใช้เวลานานนิดหนึ่งประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ถึงจะดาวน์โหลดเสร็จแล้วแต่ความเร็วอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนนะครับ แต่สมมุติว่าเราได้ไฟล์ตัว 3.4 ที่ถอดรหัสเรียบร้อยมาแล้วนะครับ สมมุติว่าเราได้ไฟล์มาแล้วนะครับ วิธีการต่อไปที่เราจะต้องทำก็คือนะเราจะทำวิธีการเดิมนะครับ ก็คือเราจะต้องไปปิด SIP นะครับ SIP หรือ System Integrity Protection นะครับ วิธีการก็คือเราก็กดปิดคอมพิวเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ ปิดตัว Mac ของเรา จากนั้นถ้าเราใช้ MacBook นะครับ ให้กดตัวปุ่ม power เปิดเครื่องขึ้นมาโดยกดเอามือกดค้างเอาไว้นะครับ กดเอามือกดค้างเอาไว้จนกว่าจะมีหน้าจอ Option ขึ้นมานะครับ พอมีหน้าจอ Option ขึ้นมาแล้วเราค่อยปล่อยมือแล้วก็กดเลือกไปที่คำว่า Option แล้วก็รอมันเข้าหน้า Option แป๊บหนึ่งนะครับ พอมีหน้า Option ขึ้นมาแล้วก็เลือก Drive ของเรานะที่มีตัวเกมอยู่นั่นแหละนะครับเราก็เลือก Username ของเราแล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ วิธีการเดิมเหมือนคลิปที่แล้วเลยนะครับ จากนั้นให้เราไปที่เมนูบาร์ด้านบนนะครับ กดที่ Utilities แล้วเลือกที่ Terminal นะครับ จากนั้นพิมพ์คำสั่งสำหรับปิดซิปลงไปนะครับ ก็คือ csrutil วรรคนะครับ disable disable นะครับ กด enter แล้วเลือก drive ที่มีตัวเกมเราลงอยู่ของผมเป็น drive ที่ 1 ผมก็จะกดเลข 1 แล้ว enter นะครับเขาก็จะถามว่าแน่ใจไหมให้พิมพ์ตัว y แล้วก็กด enter อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นให้เราใส่รหัสผ่าน username ที่เราเลือกไปเมื่อกี้นะครับ เวลาพิมพ์อ่ะมันจะไม่มีตัวหนังสืออะไรขึ้นมาไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าพิมพ์เสร็จแล้วให้กด enter ได้เลย มันเป็นระบบรักษาความปลอดภัยของมันนะครับ จากนั้นเราก็รอมันทำงานแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณ 10 วินาทีมั้ง เดี๋ยวมันจะขึ้น confirm มาว่าเราปิดระบบรักษาความปลอดภัยของเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ นะรอจนเมื่อยกันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ยังไม่เสร็จ อาจจะต้องรอนานนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ถ้ามันขึ้นมาว่า System Integrity Protection is off โอเค ถ้าขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าเราทำสำเร็จนะครับ ให้เรากดไปที่โลโก้ Apple ด้านบน แล้วก็ปิดตัวเครื่องแล้วเปิดขึ้นมาใหม่ได้เลยนะครับ จากนั้นพอเราเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่แล้ว หลังจากที่เราปิดระบบรักษาความปลอดภัยไปนะครับ ให้เราเข้าที่ตัวเกมได้เลยนะครับ กดเปิดตัวเกม อันนี้ก็อาจจะต้องรอโหลดอีกนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราเพิ่งติดตั้งไฟล์ 3.4 มาใหม่นะครับ เราโหลดไฟล์ 3.4 มาแล้วให้เรากดปุ่มบวกด้านบนของตัวแอป playcover นะครับ แล้วก็กดเลือกไปที่ไฟล์ .ipa ที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมา มันก็จะติดตั้งใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วเราก็เข้ามาในเกมได้เลยนะครับ มันก็จะให้ล็อกอินใหม่นะครับ อย่าลืมนะว่าตอนนี้เราปิดระบบรักษาความปลอดภัยของเครื่องแล้วนะครับ เราล็อกอินใส่ข้อมูลให้เรียบร้อย ใส่ username ใส่ password ให้เรียบร้อย เข้าไปแล้วอย่าเพิ่งกดผ่านประตูนะครับ ตรงนี้สำคัญมาก เข้าไปแล้วอย่าเพิ่งกดผ่านประตู ให้เราล็อกอินเฉยๆแล้วออกจากตัวเกมนะครับดูตามวิดีโอนะครับ ตอนนี้ผมกำลังล็อกอินหลังจากที่เราเพิ่งปิดระบบรักษาความปลอดภัยของเครื่องเสร็จนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ก็ถ้าเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถกดดาวน์โหลดเกมตัวเต็มไว้ก่อนได้เลยนะครับพอเห็นประตูอย่างเงี้ยอย่ากดเข้าไปนะครับ อย่ากดเข้าไป ให้กดที่ download the full package นะครับ ก็คือเราจะโหลดตัวเกมตัวเต็ม ตอนนี้มีขนาดประมาณ 17 กิกนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็โหลดให้เสร็จให้เรียบร้อยก่อนเนาะ ก็ใช้เวลาแล้วแต่อินเทอร์เน็ตของแต่ละคนนะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราออกจากตัวเกมได้เลยนะครับ กดปิดตัวเกมไปได้เลย กดที่ Genshin Impact ด้านบนแล้วก็ quit ตัวเกมออกไปเลยนะครับ ปิดตัว playcover แล้วเราก็ปิดเครื่องครับ แล้วเราก็กดปุ่มเปิดเครื่องค้างไว้อีกครั้งหนึ่ง กดค้างเอาไว้นะครับ กดค้างเอาไว้ กดค้างเอาไว้ จนมันมีคำว่า loading startup option ขึ้นมาเราถึงปล่อยมือได้นะครับ คราวนี้เราจะเข้าไปเปิดนะครับ เปิดระบบรักษาความปลอดภัยของเครื่องขึ้นมาคืนอีกครั้งหนึ่ง รอสักครู่ทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิมเหมือนตอนปิดเลย ก็คือเข้าไปที่เมนู Option นะครับ เข้าไปในเมนู Option กด Continue นะครับ รอโหลดสักพักหนึ่ง แล้วเราก็เลือก Drive ที่มีตัวเกมของเราติดตั้งอยู่นะครับ เลือก User ของเราเหมือนเดิม ใส่รหัสผ่านลงไปนะครับ โอเค จากนั้นไปที่เมนูบาร์ด้านบนครับ กด Utilities Terminal นะครับ คราวนี้ใส่คำสั่งเดิมเลย เราจะเปลี่ยนนิดหนึ่งนะครับ csrutil วรรค คราวนี้นะครับ เราจะเปิดระบบรักษาความปลอดภัยนะครับวรรค enable ครับ enable enable กด enter นะครับ แล้วเลือก drive ที่มีเกมเราอยู่ ในที่นี้ผมจะกดเลข1บางคนอาจจะไม่มีมันจะข้ามไปเลยนะครับ มันถามว่าเรามั่นใจไหม ก็กด Y แล้ว enter อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นใส่รหัสผ่านลงไป มันจะไม่มีอะไรขึ้นมาไม่ต้องตกใจ ใส่รหัสผ่านครบแล้วก็กด enter ได้เลยนะครับ รอมันสักพักหนึ่งครับ ให้มัน confirm ขึ้นมาว่าเปิดระบบรักษาความปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ System Integrity Protection is on ตอนนี้โอเคแล้วนะครับ เราเปิดระบบรักษาความปลอดภัยของเครื่องขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งแล้ว จากนั้นเราก็กดปิดเครื่องแล้วเปิดขึ้นมาใหม่ แบบปกติได้เลยนะครับ หรือจะกด Restart ก็ได้ พอกลับเข้ามาที่ Mac ปกติของเราแล้ว เราสามารถกดเข้าเล่นเกมได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะว่าโอเคทำได้นะครับเวอร์ชัน3.4 นะครับ เราอาจจะตั้งค่าเพื่อให้มันแสดงผลตามที่เราต้องการได้นะครับ ผมจะลองเลือกเป็นว่าให้เราลองจำลองตัวเองเป็นเครื่อง iPad M2 ดูนะครับ กดโอเค แล้วก็กดดับเบิลคลิกที่ตัวเกมได้เลย แล้วก็เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ โหลดครั้งแรกก็จะนานนิดนึง โอเค ตอนนี้ตัวเกมของเรากำลังโหลดขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วผมก็กดติ๊กถูกที่ เมนู ที่มันแสดง frame rate ขึ้นมาให้ดูด้วยนะครับ ว่าเกมเราเนี่ยรันลื่นหรือเปล่า นะครับ คราวนี้เราเปิดระบบรักษาความปลอดภัยของเครื่องแล้ว เราก็สามารถกดผ่านประตูเข้าไปได้เลยนะครับ โอเค ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่คือตัวเกมของเราในเวอร์ชัน 3.4 นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็น controller ก่อนนะ เล่นใน Mac ก็จะสะดวกหน่อยนะครับ เพราะว่ามันรองรับ controller นะ แล้วก็ เราจะลองปรับภาพเป็น 60 เฟรม 120 เฟรมดูนะครับ ซึ่งผมก็รู้ว่า Mac M1 ผมมันเล่นไม่ไหวหรอกนะครับ 120 เฟรมมันก็จะ cap อยู่ที่ประมาณ 60 เฟรมโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบดูหน่อยนะ นี่ยืนยันนะครับว่าเป็นเวอร์ชัน 3.4 จริงๆ
Come on, come on.
นะมีชุด costume ใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเล่นดูสักนิดหนึ่ง
Procrastinating. Go. Go.
นะครับ เพื่อแสดงให้เห็นเนาะว่าเล่นได้จริงๆนะครับเวอร์ชัน 3.4 เดี๋ยวขอเคลียร์ไอ้ตัวเครื่องหมายตกใจสีแดงนี้ให้หมดก่อนนะครับ มีใครเป็นบ้างเห็นมันไม่ได้เลย เห็นแล้วรู้สึกหงุดหงิด เห็นแล้วรู้สึกระแคะระคายเนื้อตัวนะครับ รู้สึกไม่สบายตัวต้องเคลียร์มันออกให้หมดก่อน ถึงจะเล่นได้นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราลองไปตี monster กันสักนิดหนึ่ง แถวนี้มีไหม map ทะเลทรายสวยเนาะ ผมชอบมากเลย ขนาดเล่นเวอร์ชัน iPad แบบนี้เนี่ยนะครับ ยังสวยเลยอะเนาะ PC ผมก็เก่า 4-5 ปีแล้ว ปรับภาพได้สวย ไม่สวยเท่านี้นะครับ ไม่สวยเท่าใน M1 เลย
The Temple of Wisdom.
โอเค ตัวเกมก็รันลื่นดีนะครับ อยู่ที่ประมาณ 55-60 FPS นะครับ ก็ถือว่าลื่นเป็นหน้าที่พอเป็นที่น่าพอใจนะครับ โอเค เป็นยังไงบ้างครับ ตอนแรกบอกว่าจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ สุดท้ายมันก็ยาวอยู่ดีนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้เล่นเวอร์ชัน 3.4 ใน Mac ตามที่ตัวเองต้องการนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองกดดูสักหน่อยสิ เอาไฮแตมจะมาไหม โอเค เกลือนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะไม่เกลือเหมือนผมนะครับ สวัสดีครับ